สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หน่วยฉลาด
ล้ำเลิศ Week 8เย้
สวัสดีครับ แรงเสียดทานคือ เป็นแรงต้านการเคลื่อนที่เชิงสัมพันธ์ของพื้นผิวครับ มันคือการทดลองนะครับผม สรุปที่กิมมิคกระดาษเดินไปตามเชือกเพราะเกิดจากแรงเสียดทานน้อยครับผมสวัสดีครับ
แรงพยุงคือ
แรงที่น้ำกระทำกับวัตถุขั้วตรงข้ามกับแรงโน้มถ่วง
สรุปขวดน้ำลอยเพราะข้างในขวดน้ำมีอากาศ
ครับ แรงแม่เหล็กคือแรงที่สนามแม่เหล็กไฟฟ้ากระทำต่ออนุภาคที่ประจุทางไฟฟ้ามันคือแรงที่ยึด เหล็กตะกอนกับนิวเคลียร์
อันนี้คือฐานแล้วก็แรงแม่เหล็กแรงสูงทั้งหมด4ก้อนแล้วก็ เหล็ก มันก็สามารถหมุนได้ครับ ขอบคุณครับ